จวนอ๋อง channel สวัสดีครับ วันนี้ก็เหมือนเดิม วิ่งไล่ตามลูกหมาทั้งวัน กำลังดื้อ มาเร็วมาเร็ว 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 ไม่เคยครบทีม อย่างน้อยต้องมีหายไปตัวหนึ่ง แม่เขาอย่าหย่านมแล้วยังจะไปกินอีกเนาะ สงสัยต้องใช้บริเพชรทาจริงนะเนี่ย เดินช้าๆหน่อยลุงก็เหนื่อยนะเว้ย เดินกันช้าๆหน่อยวัยรุ่น โอ้ยเอ้ยเอ้ยพอแล้วพอแล้ว ไม่กินไม่กินไม่กิน มาเร็วมาเร็ว แม่วิ่งขึ้นไปศาลพระภูมิเขาก็ตาม ไม่รู้เหรอว่าเขาจะหย่านมอ่ะฮะ ตีซะดีไหมเนี่ย <laughs> ก็บอกแล้วแม่เขาจะหย่านม แม่ทำอะไรลูกไม่ได้กัด กิ่งไม้แก้เขิน กัดลูกก็ไม่ได้เพราะเป็นลูกของตัวเอง โอ้โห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 เละ ไม่เงาะขึ้นไปนู่นไปขึ้นไปนู่นไปเร็ว ขึ้นไปอยู่นู่นสูงๆนู่นไปเร็วนี่มันเตี้ยไปมันขึ้นได้เร็ว เร็วไม่เงาะเร็ว ดูดิเนี่ย แม่จะต้านไหวไหมเนี่ย <laughs> ไฟกำลังฮอต แอลแอลแอล แอลแอลแอลเร็ว ไอ้เงาะหนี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 เร็วหนีหนีเร็วหนีดิ มันหนีจริงเปล่าวะ หนีหรือมันเล่นเอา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  เอาตกลงหนีหรือมึงเล่นเนี่ย ฮะ กูว่าเล่นกับลูกแน่เลยเนี่ยนั่นดูดิเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหคล่องแคล่วคล่องแคล่ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห วิธีการหย่านม โอ้ยโอ้ย โอ้ยสงสารแม่เงาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเอาเอาเอา ไปไป เอาระหว่างแม่กับลูกใครจะคล่องกันเอาเอา <laughs> เอาใครจะคล่องกันเอา โหจะเล่นกับลูกโถ่ เอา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  ระหว่างแม่กับลูกใครจะคล่องกัน มา สงสัยสู้ลูกไม่ได้เว้ยไปละโอ้โหเป็นขบวนเลยครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหมา เอาไปไหนอีกตัวเอาครบทีมยังอื้อหือดูเขาเล่นกัน เอาเอาเอา ฝึกลูกออกกำลังกายแน่เลยเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ให้ลูกออกกำลังกายแม่หอบแล้วแม่หอบแล้ว แม่หอบแล้ว <laughs> บอกแล้วอย่าเล่นกับวัยรุ่น วัยรุ่นมันแข็งแรงมันโตขึ้นทุกวันเราแก่ขึ้นทุกวัน นั่น ตัวเองก็หมดแรง <laughs> ไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ยา หนีไปสิ งอหนีไปสิเออหนีไปเร็วๆหนีไปเร็ว เนี่ยไปขึ้นตรงนั้นอีกละ ขึ้นตรงนั้นมันจะหนีได้ไงอ่ะ คิดว่าจะหนีพ้นเหรอขึ้นตรงนั้นอ่ะหนีไม่พ้นหรอกลงมานี่มา เร็วลงมา น่ะ ลูกขึ้นไม่ได้ก็ไปคาบลูกขึ้นอีกเอา แอบแอบแอบ แอบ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  แอบแอบแอบ แอบแอบแอบเร็วเร็ว แหมเวลาแม่คาบลูกคาบทนุถนอมนะเวลาลูกดูดนมแม่ทีโอ้โหสงสารแม่เลย ปาบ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  ลูกชายล่าขึ้นไม่ได้ตัวเดียว น้ำหนักเกิน <laughs> อ้าว แอบแอบแอบ ชายล่าขึ้นไม่ได้ตัวเดียวเพราะน้ำหนักเกินครับ ดันเกิดเป็นลูกชายล่า เลยดูโดนเอาใจอย่างดี ไม่มีแรง นมแม่ก็ไม่มีมันก็ดูดกันอยู่นั่นน่ะ ดูดแก้เขินไปงั้นน่ะ นะ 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 หนีไปเร็วหนีหนีเร็ว ขึ้นไม่ได้แหละลูกโอ้ยตายแล้วอุ้มอุ้มอ่ะอุ้มขึ้นอึ๊บไปเออ อืมอืม อืม นะ กัดอยู่ตัวเดียว แกล้งอยู่ตัวเดียว มีหน้าไม่ครบทีมนี่ฮะ ไปแล้วไปเลยเลยไปเลยหนีลงเร็ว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 ลงเร็วเร็ว ถ้าไม่ลงสุดนะมึงเอา โอ้โห วิ่งเป็นขบวนรถไฟเลยนะ ก็บอกแล้วมันไม่มีนมมันไม่มีนมหนูก็จะกินกันอีก ไม่รู้เรื่อง หมาไม่รู้เรื่อง ไหนบอกสิมีใครได้น้ำนมมั้งเนี่ย มีใครได้นมมั้งไม่มีอะ ดูแล้ว แม่ยืนให้ดูดเฉยเลยเพราะไม่มีน้ำนมแล้ว หมดแล้วไปตกแล้ว <laughs> เอา นู่นไปแล้ววิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว มีตัวไหนขึ้นได้ไหม ทหารกล้า แม่ขึ้นไปสูงเลยเห็นไหมเนี่ยเขาหลบแล้วเห็นไหมเนี่ย เหนื่อยแล้วกินน้ำไป กินน้ำแถวตอนเรียงหนึ่งกินน้ำเหมือนทหารเลยเอา เหลืออีกตัวหนึ่ง กินได้ป่ะน้ำอ่ะ กินน้ำลูก กินน้ำกินน้ำไป นั่นแหละนั่นแหละ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เก่งมาก ไม่ได้กินนมก็น้ำลูบท้องก็ได้ อิ่มเหมือนกัน ตัวไหนจะขึ้นตัวไหนจะขึ้นนี่ลูกชายล่าคนนี้นี่ลูกชายล่า อันนี้น่าจะเป็นลูกสาวล่าเพราะเป็นตัวเมีย เฮ้ย ขึ้นไปบนเก้าอี้นั่นเลยเหรอ ธรรมดาที่ไหนเราอะ ตัวแค่เนี้ยกระโดด3 ทีถึงเลยเนี่ย โอ้โห จะไปหาแม่เขาอย่างเดียว ไหนตัวไหนลิ้นห้อยบอกดิ นั่นนั่น จะกระโดดขึ้นไปหาแม่เอา โอ้ยตกแล้วนะ นั่น ใครบอกวัยเด็กไม่เหนื่อยดูดินอนดิเนี่ย วิ่งไล่กับแม่มากเหนื่อยดิครับท่านผู้ชม นอนหมดสภาพ ยาวเลยยาวเลย ไม่เอาลูกหันตูดให้กล้อง ไม่สุภาพ ขอโทษท่านผู้ชมด้วยครับ ไหนดูสิ หันหน้าให้กล้องโอ้โหมุมมืดมันมืดมันมืดลูกมันมืด sorry sorry มืด ไหนดูดิโอ้โหนี่ก็มานอนตรงนี้ หมดแรงเหรอคะ มันหมดแรงเหรอคะ มันหมดแรงสิคะ <laughs> นึกว่าแม่หมดแรงตัวเดียวลูกก็หมดแรงค่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งกัดใจเย็นๆเหลือไว้สักชิ้นเถอะตะกร้า ฮะ ตีดีไหมเนี่ย เหลือไว้สักชิ้นเถอะตะกร้าเราอะ เป็นรอยกัดหมดแล้ว เหนื่อยเป็นเหมือนกันเหรอ ยังเด็กๆอยู่เลยเหนื่อยเลยเหรอเนี่ยฮะ โอ้ย หนูเหนื่อยค่ะหนูเหนื่อย ไปดูแม่เงาะสิแม่เงาะเหนื่อยไหม แม่เงาะเหนื่อยไหม แม่เงาะเหนื่อยไหมโอ้โห ถ้าบอกไม่เหนื่อยก็ นับถือแล้ววะ หลงฝูงอยู่ตัวหนึ่ง ทำอะไร ขึ้นได้ป่ะ ดูดิ นี่ทีเดียวเลยเว้ยไม่ธรรมดา จะเห็นตัวหมาหรือเปล่า หรือว่าเห็นแต่หญ้า พระเอกขึ้นได้ตัวเดียว ตัวอื่นไม่ยอมขึ้น ตกแล้วนั่น โอ้โห จะลงก็ไม่มีท่าเลยเว้ย ถ่ายอีกแล้ว ตัวนี้ดีกว่านี่ ถ่ายดาราประจำช่องดีกว่า มีแพนด้าเขาว่าน่ารัก เนี่ยเดินสวยเดินเหมือนนางแบบแล้วเราเนี่ย เอ้ยต้นคลิปนึกว่าไม่รอดซะแล้ว นึกว่าจบเกมไวซะแล้ว หาอะไรกันอ่ะ หาอะไรกันขุดดินลูกรังเหรอ นั่นเครื่องบินมาแล้วเร็วๆ มองเครื่องบินเร็วๆเด็กๆมันจะได้สุภาษิตที่ว่าหมามองเครื่องบินไปเร็วมองเร็วเครื่องบินมาแล้วเนี่ยมาจากอรัญญประเทศอะเร็ว แฝดคู่อันนี้แฝดคู่ ไปดูเครื่องบินนี้เนี่ยไปมองไว้มองไว้เร็วๆมันจะได้มีสุภาษิตหมามองเครื่องบินไปเร็ว อ๋อไปไหนแล้วโอ้โห ไวมากเลยปับเดียว เราไม่กล้ามองเลยเครื่องบินไปบอกหมามองเครื่องบิน เดี๋ยวเขาว่าเราเป็นหมา เห็นไหม เห็นแวบๆไหนล่ะ อ๋อนั่นนะ ลำกระติดนึงเห็นนิดเดียว เป็นเฮลิคอปเตอร์ ถ่าย twin ก็ได้ ทวิน ฝาแฝด หน้าเหมือนกันเป๊ะสีเหมือนกันเดะ หางทรงเดียวกันเดะ ตัวผู้เหมือนกันอีกเดะ อ่ะลูกล่าโชว์หน่อยดิวันนี้ one man show ไปเลยวันนี้ นางเอกกับพระเอกเขาไม่ว่างเขา ติดคิว เรา one man show ไปเลยไป เดี๋ยวต้มโจ๊กให้กิน เดี๋ยวไปซื้อ ซี่โครงไก่ก่อนแล้วต้มโจ๊ก รุ่นนี้กินกระดูกไม่ได้เดี๋ยวลำไส้อักเสบ one man show ไปเลยไป เฮ้ยอย่าโชว์ไกลลุงเหนื่อย อย่าเดินโชว์ไกลอย่าไปไกลอย่าไปไกล นั่น แม่มาอีกแล้วมาอ่อยเหยื่ออีกแล้วแม่ ไปไหนล่ะลูก ไปไหนครับ ไปไหน ไปเก็บยอดมันมากินเหรอ เฮ้ยมานี่มานี่เร็วเร็ว ไปไกลแล้ววัยรุ่น มาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวหมานอกบ้านกัด มาเร็วมาเร็วมาเร็วไปไหนล่ะ มานี่มานี่ ไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้ออกไปข้างนอกไม่ได้ไป เร็วเร็วเร็วโอ้โหโอ้ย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  นั่นน่ะไปอุ้ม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  อุ้มกลับก่อนเพราะว่ามันจะออกนอกบ้านเดี๋ยวหมาใหญ่กัดเอา ดูพี่เนี่ยเดินนำขบวนไปเลยไป ปาบ บาบ เห็นไหมเราก็เป็นเครื่องบินได้เราเหาะได้เห็นไหมเนี่ย เหาะเหินเดินอากาศเห็นไหม นั่นมาแล้วแก๊ง ทรชนมาแล้ว แม่พามาฝึกวิทยายุทธแล้ว <coughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เหนื่อยกันบ้างปะเนี่ย โหโตเร็วมากเลยอะ ถามว่าโตไหมก็ยังไม่โตมากแต่มันรู้สึกมันโตเร็วอะแป๊บเดียวอะ เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ พอดีกำลังเก็บชั่วโมงอยู่ต้องขอโทษจริงๆครับผม ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ